Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดย มองเฟลอ น้ำแร่ร้อยเปอร์เซ็นต์จากธรรมชาติ คัดจมูกจากโรคหวัด ใช้อิลีอาดิน ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ชนิดพ่น มีตัวยาออกซิเมทาโซลีนไฮโดรคลอไรด์ ผ้าอ้อมเด็กกูลเฟรม
มาแล้วครับในรอบตัดสินของเรานี่คือเกมสุดท้ายนะครับดูซิว่าหัวหน้าทีมไหนจะได้เข้าสู่รอบแจ็คพอตของเราอ่าไม่รู้ว่าจะเป็นคุณไอซ์หรือว่าคุณนักมวยนะฮะคะแนนตอนนี้คุณนักมวยนำอยู่ สี่สิบสามต่อ สามสิบแปด สูสีกันมากเพราะว่ามันห่างกันไม่เยอะเลยทีเดียวข้อเดียวชนะเลยเพราะอันนี้ข้อละห้าคะแนนกับเกมใบ้หัวต่อท้าย วิธีการนะครับผมจะให้หัวหน้าทีมของทีมที่คะแนนนำเริ่มก่อนนั่นก็คือคุณนักมวยทั้งหมดจะยืนเข้าแถวกันแบบนี้คนแรกคนที่สองคนที่สามคนที่สี่ผมจะยืนอยู่ตรงนู้นพอผมบอกเริ่มปุ๊บคนแรกก้าวไปถึงตรงนู้นหันกลับมาแล้วใบ้ให้เพื่อนตอบว่าสิ่งที่อยู่บนศีรษะของเพื่อนคือคำว่าอะไรมันจะถูกแบ่งเป็นหมวดหมู่อ่า เข้าใจใช่ไหมใครจะเป็นคนแรกคนที่สองคนที่สามคนที่สี่เข้าแถวตรงนี้เลยจัดได้เองเลยครับเอาใคร
ให้ฉันก่อนเลย
แพทคนที่หนึ่งของคุณนะครับก็คือคำที่ลงท้ายด้วยเสียงเอ เสียงเอ
จระเข้
จระเข้อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจใช่ไหมพร้อมหนึ่ง สองสามไปปึ๊บนี่อะไร
กระเป๋าอะ
เป้
เป้ถูกต้องไปนี่อะไร
อาหารเต็มเลยเลือกหยิบได้เลย
บุฟเฟ่
เออนี่อะไร
ลูกอม
โอเล่
เออนี่อะไร
แม่ค้า
หาบเล่
เออนี่อะไร
จุงจุง
เอาคูเลเล่คูเลเล่
อาคูเลเล่นี่อะไร
คาราเต้
เออนี่อะไร
สัตว์
จระเข้
จระเข้ อันนี้อะไร
ตลาดตลาดประชานิเวศ
บงมาเช่
เออนี่อะไร
กาแฟ ไม่ใช่เอสเปรสโซ่
คาปูชิโน่ลาเต้
ลาเต้เฮ้ย
ประวัติประวัติ เวลาส่งสมัครงาน
เรซูเม่
เรซูเม่ อย่าค้
บัลเล่บัลเล่บัลเล่
ไม่ใช่
ร้องเพลงด้วยอ่ะ
ข้ามข้าม
ข้ามไปข้ามไป อันนี้
รถรถรถสปอร์ต
ปอร์เช่
ปอร์เช่ นี่อะไร
อร่อยอร่อยโอ้ย ที่ชอบพูดอ่ะว่าเป็นคนใต้อ่ะจมูกใหญ่ๆอ่ะ
โชเล่
เออเก่งมาก
สูงสุด กษัตริย์ของจีน
เออ นี่อะไร
ขนมกินสีแดง
ขนม
เกี๊ยวเกี๊ยว
โปเต้
โปเต้ อันนี้อะไร หมดเวลาพอดีไม่ฟาวโอเคจบ โอ้โห ฝั่งนี้นั่งดูไปกับคำที่ลงท้ายด้วยเสียงเอด้วยความอึ้ง เขาแบบได้เยอะมาก ได้เยอะมาก
ไม่ได้อึ้งฮะ
อะไรนะ
ช้ามาก ช้ามากที่คุณทำกันน่ะ
พวกคุณทำได้ช้ามากเดี๋ยวคุณดูฝั่งนี้ ทีมเนี้ยนะครับคะแนนก็นำอยู่แล้วแล้วก็ได้ไปทั้งหมดกี่คำได้ไปสิบสามคำคูณห้าเท่ากับหกสิบห้าบวกของเก่าอีกสี่สิบสามนะครับตอนนี้นำอยู่นะครับหนึ่งร้อยแปดคะแนน
เขามีเท่าไหร่นะฮะ
หนึ่งร้อยแปดคะแนน
เรามีเท่าไหร่ฮะ
เรามีสามสิบแปด
อ่ะไปกลับบ้าน
เดี๋ยว ถ้าคุณทำสิบสี่คำคุณเสมอถ้าทำสิบห้าคำคุณชนะแล้วตะกี้คุณเห็นแล้วว่า speed เนี่ยถ้าแบบแบบนั้นได้เรื่อยๆเนี่ย มันน่าจะทำได้ ของคุณเนี่ยหมวดที่ลงท้ายด้วยเสียงอัน
อัน
อันยกตัวอย่างสิอะไรที่ลงท้ายด้วยอันบ้าง
เมามัน
คันเมามัน
ดัน
อุ้ยยากมากเลยอ่ะ
ดัน
ดุดัน
ดุดัน
ดันเมามันคัน
เออ
รวมเลย
หน้าหน้าด้วยความภาคภูมิใจด้วยพร้อมนะเชิญครับเข้าแถวเลยแล้วลองจัดดูว่าใครจะเป็นคนแรกใครคู่ใครตะกี้เห็นแล้ว พร้อมเตรียมตัว เริ่มครับไปนี่อะไร
คัน
เออไปเร็วเร็วนี่อะไร
พูดได้
หมึกหมึกหมึกไม่ตรงตัวเรียกว่าอะไร
สักยัน
เออสักยันถูกมานี่อันนี้อะไร
อุ้ยพุ่งปี๊ดเลยวัดแล้วพุ่งปี๊ดความดัน
ความดันเออนี่อะไร
ช้างอ่ะ
ตกมัน
ตกมันถูกต้องนี่
โจรจับเจ็บจับเป็นอะไรตัวประกัน
ตัวประกันเก่งมากนี่อะไร
นักสืบนักสืบการ์ตูน
นักสืบการ์ตูนโคนัน
เออถูกต้องนี่อะไร
โอ้จนักปราบจระเข้นักฆ่าจระเข้ทศกัณฐ์เหรอ
ไม่ใช่
นักฆ่าจระเข้
ไม่รู้ใช่ไหม
ผู้ชายผ่าน
ผ่านผ่านไปก่อน อันนี้อะไร
อ่าผ่าน
ผ่าน อันนี้อะไร
ยักษ์ยักษ์ยักษ์หลายๆหน้า
ทศกัณฐ์
ทศกัณฐ์ถูกต้องนี่อะไรครับ
อ่ามีผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ต้องมี
กำนัน
เออกำนัน
โอ้ ฟุตบอลประเทศสีดำแดงเหลืองอเมริกันเหรอดำแดงเหลือง
ดำแดงเหลืองธงเขาอะ
ธงเขาดำแดงเหลือง
เอาบอกเรื่องไส้กรอกดิไส้กรอก
ไส้กรอกเยอรมัน
เออ
ขอโทษพี่
เออนี่อะไร
อ่าสมัยก่อนยุค
ไดโนเสาร์บอกได้ไดโนเสาร์
ดึกดำบรรพ์
เออไอ้พวกนี้ไปกันยังไงเนี่ย แล้วนี่อยากให้ชนะ
ประชดประชัน
เออนี่อะไร
ดอกไม้ที่ทำเป็นน้ำ
อัญชัน
อัญชันนี่อะไร
อุ้ยแม่แม่มีมีลูกท้องท้องใหญ่ท้องใหญ่
ลงท้ายด้วยอัน
ท้องมันเหรอท้องใหญ่ท้องใหญ่ท้องใหญ่มีเด็กมีเด็กอยู่มีเด็กอยู่ตั้งครรภ์
เออ หมดเวลา
อะมากเลย
นี่ถ้าพ่อไม่ช่วยนะไม่ถึงสิบหรอก อ่านั่งลงได้นั่งลงได้คุณต้องได้สิบสี่เสมอสิบห้าชนะ และทีมของคุณไอซ์ ได้ไปทั้งหมด สิบสามครับ คูณห้าเท่ากับหกสิบห้าเท่ากันเลยนะครับบวกของไก่สามสิบแปดนะครับแพ้ไปหนึ่งร้อยสามต่อหนึ่งร้อยแปด อ่ะเพราะฉะนั้นคุณไอซ์ครับคุณตกรอบไม่ได้เข้าสู่รอบแจ็คพอตเชิญทางนี้ครับ happy กับลูกทีมไหม
happy ค่ะ happy
นะตะกี้ทำมาสูสีมาตลอดเลยนะแพ้กันแค่ห้าคะแนนตั้งแต่เกมแรกๆจนถึงเดี๋ยวนี้เลยนะครับผมอย่าเพิ่งกลับนะเดี๋ยวเราปาร์ตี้กันต่อนะครับผมเชิญที่เคาน์เตอร์บาร์ครับขอบคุณครับคุณไอซ์ครับ เอาแล้วนะคุณนักมวยครับเชิญทางนี้ ตอนนี้คุณได้คะแนนสูงสุดเข้าสู่รอบแจ็คพอตเพื่อชิงรางวัล หนึ่งแสนบาทอาจจะเป็นของคุณ วิธีการคือคุณเลือกจากทีมของคุณหนึ่งคนแล้วก็ฝั่งนี้อีกหนึ่งคนเอาเข้าไปช่วยใบ้ชื่อที่ขึ้นข้างหลังคุณจะเลือกใครจากทีมตัวเองก่อน
พี่บูมครับ
คุณบูมมาบูมมาฝั่งของคุณบูมมาแล้วหนึ่งคนฝั่งนี้อีกหนึ่งคนเอาใคร
หนุ้ย
ก็ได้พี่หนุ่ย
พี่เตอร์แล้วกันฮะ
อ้าวเต้ยพงศกรเต้ยมา สองคนนี้ คุณสองคนมีหน้าที่ทำให้เขาได้ หนึ่งแสนบาทไม่มี pressure อะไรเลยแค่สิบชื่อเท่านั้นเองถ้าเขาตอบสิบชื่อได้เขาได้ หนึ่งแสนบาทถ้าเขาตอบไม่ได้เขาได้ชื่อละ สองพัน เดี๋ยวเรากลับมาดูว่าสองคนนี้จะทำได้หรือไม่สักครู่เดียวครับ
ครับสำหรับเกมสุดท้ายนะครับใบหัวต่อท้ายเรียกได้ว่าโหเห็นความทุ่มเทของทีมเราทั้งทั้งทีมเลยนะครับทั้งพี่เดี่ยวพี่บูมพี่แพททุ่มเทให้มากๆเลยนะครับสามัคคีกันอย่างนี้ผมเลยได้เข้าไปลุ้นในแจ็คพอตนะครับฝากผู้ชมนะครับติดตามและเป็นกำลังใจให้ผมต่อด้วยนะครับ